หมายเลข 1991 คือสัญลักษณ์ที่จักรวาลหรือเทวดาประจำตัวสื่อสารผ่านตัวเลขมาถึงคุณ หมายเลข1เกี่ยวข้องกับการเริ่มต้นใหม่ ความมั่นใจในตนเอง การเป็นผู้นำ การกล้าแสดงออก การที่คุณสามารถสร้างทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นจริงได้ด้วยตัวของคุณเอง การกล้าที่จะก้าวออกจากคอมฟอร์ทโซน ส่วนหมายเลข9เกี่ยวข้องกับความเมตตา ความเอื้ออาทร หมายเลข9ยังหมายถึงการสิ้นสุดบางสิ่งบางอย่าง เมื่อ 1991 เลขชุดนี้รวมกันความหมายโดยรวมคือ ขณะนี้เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ของคุณ มันได้สิ้นสุดบางสิ่งบางอย่างลง และโอกาสใหม่ที่ดีกว่า เข้ามาหาคุณแล้ว ให้คุณใส่ใจไปที่โอกาสนั้น และกล้าที่จะเดินตามฝันของตัวเอง คุณสามารถที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น เป็นตัวอย่างที่ดีให้ผู้อื่น เทวดาสื่อสารบอกคุณว่า ให้คุณรักษาพลังงานเชิงบวกเอาไว้ จงมองโลกในแง่ดี และสนใจเฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขเท่านั้น ให้คุณกล้าเดินตามฝันของตัวเอง เทวดาจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ นอกจากนี้คุณควรใส่ใจไปที่ความหมายของตัวเลข1บวก9บวก9บวก1ซึ่งมีค่าเท่ากับ 20 เลขโดด2บวก0มีค่าเท่ากับ2หมายเลข2หมายถึงความเป็นคู่ ความสามัคคี การทำงานเป็นทีม ความไว้วางใจ ขอแสดงความยินดีด้วยหากคุณได้เจอหมายเลข 1991 เพราะชีวิตของคุณกำลังถึงจุดเปลี่ยนที่จะดำเนินไปถึงสิ่งที่คุณปรารถนาให้เป็นจริงตามภารกิจทางจิตวิญญาณของคุณเอง